ของการลงทุนกับคุณเอกภาวินสุนทราภิชาติผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นั่นเองนะคะสวัสดีค่ะคุณอ๋องคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะตลาดหุ้นไทยก็ยืนอยู่ในแดนบวกตลอดทั้งวันเลยนะคะ
ครับผม
หุ้นตัวใหญ่ปตทมาเอ่อ จี ซีมานะกลุ่มทางด้านเอ่อ
ครับ
commodity นะคะ
ครับ
อ่ารอบนี้คุณอ๋องมองว่าจะเป็นยังไงต่อคะ
ก็อยากให้ข้อสังเกตนะคือ
ค่ะค่ะ
คือที่ดูมาเนี่ย เอ้ย ตัว ตัวอื่นๆมันลงนะ นะครับ
อ่าค่ะค่ะ
คือมีเฉพาะ อย่างเช่นผมมองถ้า ถ้าตัดปตทไปวันนี้นะครับ ที่บวกเกือบ
ค่ะ
สี่เปอร์เซ็นต์ นะ ผมว่าเซ็ตอาจจะ อาจจะติดลบก็ได้นะ นะครับพอดีว่า
อืม
เอ่อปตท
ขึ้นเฉพาะกลุ่ม
อืม ปตทบวก สิบห้า สิบห้าจุดนี่ นี่มันเหม่งแม่งมากนะ
อืม
ไอ้บวกสิบห้าบาทนะครับอืม
อ่าใช่ใช่ใช่สุดๆเลย
ใช่ ต้อง ต้องดูเลยนะว่ามัน มัน ไม่รู้ผมว่ามันแปลกๆอ่ะ เออมีแบบมีการอะไรหรือเปล่านะฮะ
อ่า ค่ะค่ะ
ต้องติดตามใน step ถัดไปนะครับ ในวันพรุ่งนี้หรือว่า จากนี้ไปอ่ะนะครับ อืม
ค่ะ
ส่วน ผมก็มีอีกแล้วพี่ case study นะครับ วันนี้จะให้ดู ดูภาพเซตกันเลยนะครับ ว่า
ภาพเซตเลยอันนี้ไปดูกัน
เอ้ยถ้าดูตาม ตาม ตามหนังสือผมเนี่ย คลื่นกลยุทธ์เนี่ย เออ มันก็มีหมดนะ ความจริงถ้าใครจับทฤษฎีได้อะ มันมีประยุกต์ใช้ได้หมดเลยนะครับผมก็จะพยายาม
เออ
หามาให้เรื่อยๆอะครับ
เออดีค่ะคุณอ๋องอ่า
อืม ได้ยินไหมครับพี่ ผมไม่ค่อยได้ยินพี่เลย
ดีมากเลยค่ะ
ฮัลโหล test
<laughs> ดีมากค่ะ
test test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบเก้าสิบแปดเก้าสิบเก้าหนึ่งร้อยโอเคครับ อืม
ได้ยินไหมคะ
อ่ะ ได้ยิน ได้ยินไกลๆอะพี่ คือตอนเช้าได้ยินชัดกว่า ไม่รู้กันแหละแล้วว่านะ
อ๋อ
แต่ แต่ว่า เออ ไม่ได้ ไม่ได้พูด คือเหมือนช่วงเย็นเสียงมันไม่ค่อยได้ยินนะพี่
อ๋อ ที พี ไอ เป็นไรหรือเปล่าฮะช่องช่อง ที พี ไอ พี่อ๋องบอกไม่ได้ยินพี่อะ เป็นไรป่ะ
อะไรพี่โพลีนน่ะเหรอ
น้องๆไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่หุ้นพี่ถามน้องๆ
ฮะ
ที่อยู่สถานีเนี่ย บอกว่าพี่อ๋องเขาไม่ได้ยินเสียงพี่ม่อน
อ๋อ เออ
น้องๆว่าไงมี
ไม่ค่อยได้ยินนะพี่
เออ อ่ะพี่อ๋องพูดไปเลยทีเดียวจบเลยถ้าไม่สามารถโต้ตอบกันได้
เอา เอาโพลีนก่อนแล้วกันที่ที่มันลงมันเนี่ยนะครับก็จากข่าวคงรู้กันหมดแล้วล่ะนะครับ
อ่าจบจบที่โพลินไปดูโพลิน
เราก็ดูแนวโน้มราคาดีกว่านะครับถ้าใครยังขายไม่ทันก็ใจเย็นๆนะครับ
อ่าเชิญค่ะ
ใจร่มๆเอ่อ
<gasps>
การย่อตัวลงมาเนี่ย มันมี ถ้าขายไม่ทันแล้วไม่เป็นไรนะครับ ผมให้ ให้รอก่อน รอ rebound นะ มันจะมีแนวรับประมาณ สองจุดสามสี่ สองจุดสี่ศูนย์ นะครับ อืม ผมว่า ลงมาก็ประมาณนี้แหละแล้วก็จะ rebound อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าครั้งหน้าต้องออกไปบ้างนะ เพราะว่าระลอกมันมันมัน อย่างนี้มันเหมือนมันเป็น sideway อะพี่คือ คือที่ขึ้นมาเป็น เอ บี ซี ชุดหนึ่งแล้วไม่ผ่านประมาณ สองจุดแปด ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นกรอบบนเดิมเลยเท่ากับว่าตอนนี้มัน มันมีโอกาสจะแกว่ง sideway แล้วก็ลงมากรอบล่างหาสองบาทต้นๆก็ได้นะเออเพราะฉะนั้นถึงบอกว่า
อืม
เออถ้า rebound รอบหน้านะครับอย่าเสียดายของเลยนะครับควรจะออกไปบ้าง
ค่ะ
สำหรับโพลีนนะครับรอ rebound สองจุดสี่ สองจุด สามหก สามแปด ประมาณเนี้ยนะครับเพื่อ rebound แต่ใครขายไปแล้วก็อย่าเพิ่งยุ่งนะครับตอนนี้มันอาจจะเริ่มแบบ อ่อนตัวมาที่กรอบล่างนะนี่คือ ที ไอ โพลีนส่วนภาพเซตนี่อยากให้เห็นคือ เอ่อถ้าเราเปิดกราฟตามเนี่ยนะครับ เปิดกราฟตาม เอ่อเอาคลื่นล่าสุดละกันที่เป็น ที่เหมือนจะเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ หนึ่ง จุดเริ่มต้นผมไหนผมดูตรงประมาณวันที่ สิบเจ็ด สิบแปดพฤศจิกายน นะครับที่ทำ bottom ประมาณสักหนึ่งสี่เจ็ดสาม และปรับตัวขึ้นมาเนี่ยนะครับ วันที่ประมาณวันที่เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามธันวาคมเนี่ยนะครับเป็นขึ้นหนึ่ง หนึ่งเรื่องของ ซี แคท นะนะครับ แล้วสองก็คือจากการเดือนธันวาลงมาที่ประมาณ วันคริสต์มาสนะครับประมาณหนึ่งห้าศูนย์เก้าเป็นสองย่อยนะครับแล้วที่ขึ้นมา จากเม็ดเงินต่างชาติเข้ามาเนี่ยนะครับ จาก หนึ่งพันห้าร้อย ขึ้นมาประมาณหนึ่งห้าแปดศูนย์รอบก่อนนะแล้วลงนะเป็นสามแล้วที่ลงมาเป็นสี่นะครับ แต่สี่เนี่ยผมว่ายังไม่จบนะครับเพราะเพราะอะไรผมใช้หลักตรงนี้ผมใช้หลัก ตามกฎการสลับที่นะครับถ้าดูเปิดตามสารบัญก็คือ หน้า สี่สิบสามกฎการสลับที่นะครับมีอยู่ว่าอะไร มีอยู่ว่าสองกับสี่ต้องไม่เหมือนกันที่ คลื่นสองคลื่นสี่ต้องไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสองจะเห็นว่ามันเป็น mono wave หรือว่าลงแบบ simple นะครับคือพักรอบเดียว A B C จบนะครับเพราะฉะนั้น สี่ผมว่ายังไม่จบผมว่าที่ขึ้นมาตรงนี้ผมเดาว่า เป็นส่วนประกอบของสี่ยังไม่ใช่ คลื่นห้าของ C cat ที่จะทะลุ หนึ่งห้าแปดศูนย์แปดสามไปพันหกได้ผมว่ายังยังเป็น เป็น B boy ของสี่อยู่ตามกฎการจับที่ที่ขึ้นสี่มันจะเป็น complex ก็คือ A B C สองชุดหรือว่าเป็น poly wave นะเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าโอเคเซต ไอ้ตรงนี้ที่ขึ้นมาถ้ามันเป็น B strong นะดีหน่อยนะครับ บี สองก็คืออยู่ในแฟลตนะครับหน้าประมาณแปดสิบเอ็ด แปดสิบเจ็ดบาทเอ้ยแปดสิบเอ็ด หน้าแปดสิบเอ็ดแล้วก็หน้าแปดสิบเจ็ดนะครับ ถ้าดีหน่อยนะ มันจะไปหาประมาณหนึ่งห้าแปดห้าแล้วก็หนึ่งห้าเก้าห้าแต่ยังไม่ถึง หนึ่งพันหกร้อย อืมเพราะฉะนั้นควรระมัดระวังเหมือนกันว่า มันน่าจะเป็นแค่ส่วนประกอบของสี่ สี่ยังไม่จบตามกฎการสลับที่นะครับแล้ว ถ้าตอนนี้เริ่มอ่อนตัวลงมานะแล้วเริ่มหลุดต่ำกว่าประมาณ หลุดต่ำกว่า เจ็ดห้าไม่ค่อยดีละหรือเต็มที่เลยหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ หนึ่งห้าเจ็ดห้านะครับอืมแต่ firm มากขึ้นว่าที่ขึ้นมารอบเนี้ยตั้งแต่วันศุกร์อะนะครับเป็นแค่คลื่น rebound หรือเป็น ส่วนประกอบของคลื่นสี่ที่ยังไม่เสร็จอันนี้ เป็นภาพเซตที่อิงตามหนังสือนะ นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
trading ก็ควรระมัดระวังนะอืมยังเหมือนเดิมถ้าหล่นตุ๊บขึ้นมาเนี่ยนะครับก็จะติดสูง ควรมีวินัยส่วน ส่วนส่วนส่วนของส่วนนะครับก็จะมีอีกอันหนึ่งที่ผมว่า น่าซื้อมากๆเลยตอนนี้นะครับเพราะว่าถ้าดูตาม pattern เนี่ย อันนี้เป็นซื้อถือบอกไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะบอกว่าเอ้ยทำไมซื้อแล้วไม่ขึ้นนะครับซื้อแล้วถือของผมคือถือได้นะครับอย่าง อี พี จี อย่างเงี้ย ก็หลายวันถึงจะขึ้นเนี่ยตอนนี้เริ่มขึ้นมาละก็คือคำว่าซื้อถือนะครับ ก็คือ ไอ อาร์ พี ซี พี่ ไอ อาร์ พี ซี เนี่ยถ้าดูตาม pattern เนี่ยเป็น running correction นะครับซึ่ง อานุภาพมันรุนแรงมากเลยสำหรับการพักตัวเสร็จจะขึ้นได้ดีมากนะครับ เราก็ดูใน หนังสือก็คืออยู่ในหน้า เก้าสิบสี่ พี่จะเห็นว่าเป็น pattern running correction อยู่ นะครับซึ่ง ขา ที แท็บ ที่ลงมามันลงมาไม่ต่ำกว่า horizontal line ของ คลื่น A นะครับ จุดสูงขึ้น A คือประมาณ สี่จุดเจ็ดแปด นะครับหรือลองตีก็ได้ลองตีเส้นแนวนอนดูครับณปัจจุบันเนี่ยประมาณ สี่จุดเจ็ด อะตีมันยาวพืชเลยนะครับแล้วก็ย่อกราฟลงเลยมันเห็นว่าเป็น pattern running correction เลยในหนังสือนะครับซึ่ง น่าจะจบแล้วแล้วตอนนี้ผมเห็นผมเริ่มเห็น impulse ของหนึ่งแล้วนะ ที่มันขึ้นมาตั้งแต่ประมาณ สี่จุดเจ็ด ขึ้นมาประมาณ ห้าจุดสี่ห้า เนี่ยมันเป็นหนึ่ง impulse แล้วนะนะครับฉะนั้น กำลังพักสองอยู่ถ้าจะ firm ขึ้นคือจะต้องผ่าน ยืน ห้าจุดสี่ ได้นะครับซึ่ง สุดท้ายผมว่าเรายืนได้ตอนนี้โอเคอาจจะเปิด sideway คือขึ้นมา ห้าจุดสี่ห้า อาจจะไม่ผ่านในตลาดเริ่มอ่อนตัวลงอาจจะลงมาประมาณ ห้าจุดสอง ห้าจุดหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งจะแกว่งอย่างนี้ไปพักแต่ว่าเมื่อไหร่ถ้า ปรับตัวขึ้นได้แล้วจะเป็นขึ้นสามและจะขึ้นได้ดีด้วยนะครับซึ่ง target ถัดไปประมาณหกบาท อืมอันนี้คือซื้อและถือนะ สำหรับ ไอ อาร์ พี ซี ครับก็จะเป็น case study
ค่ะ
ในทฤษฎีอิงกับการใช้จริงนะครับโอเค
โอ้โหเจ๋งเจ๋งคุณอ๋องคะสิ่งที่คุณอ๋องพูดนี้เผอิญพี่ไปเรียนอนุบาลมาเมื่อวาน ไอ อาร์ พี ซี เด็กอนุบาลต้องกลับไปทบทวนนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นวิชาใหญ่
ครับ ครับ ครับ
ใหม่ฟ้าของพี่หนุ่มเขา โอ้โหของคุณอ๋องมาชัวร์อีกมั่นใจมากยิ่งขึ้นเลย
ครับ ครับผมพออุ่นนั้นก็คิดตรงกันนี่ก็คือ
อืม
นี่แหละครับแต่อย่าปีขาดนะต้องใจเย็นนะครับอืมแต่มีอยู่แล้วผมว่าถือได้นะซื้อถือได้ครับ
จ้ะ อืม โอเค
ส่วนอัปเดตนะอัปเดตตัวอื่นนะครับอืมอัปเดตตัวอื่นก็ผมขอเอาตัวที่มัน
เชิญเชิญเชิญอัปเดตฮะ
active มาก่อนละกัน อี พี จี นะครับ เอ่อผมว่ารอบนี้ซื้อซื้อถือไปเถอะนะครับมูลค่ามันยังถูกอยู่เลยอืม
โอ้โห หุ้นไอ
ครับก็ถ้า
อาร์ อีพีจี ค่ะ
ถ้าเกิดว่าจะซื้อใครไม่มีนะก็ประมาณ สิบสามจุดห้า ผมว่าซื้อได้นะครับใคร ที่ซื้อไปแล้วไม้แรกเลยประมาณ สิบสองปลาย สิบสองกลางๆก็ถือได้นะครับ
ค่ะ
จะขายทีนึงก็คือกรอบบนนะแบ่งขายบ้างคือประมาณ สิบสี่จุดห้า ที่
อืมอืม
อืมครับ แต่ผมมองอาจจะเห็น
ค่ะ
สิบหก บาทนะ สิบหกบาทราคาขึ้นถามว่า
อืม
สิบแปด บาทเลยนะครับสำหรับ อี พี จี ที่ผลการดำเนินงานก็ยังเติบโตโดดเด่นมากนะครับ อีกอันหนึ่ง Audio นะครับ โอลิอืมก็ ก็ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ดูถัดไปนะครับอยู่ที่ประมาณ มีสองแนวต้านอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งคือ สิบเอ็ดจุดห้า สิบเอ็ดจุดหก นะครับ แล้วถัดไปอยู่ที่ สิบสองจุดห้า ถ้าเกิดจะขึ้นได้ต่อ ไม่ควรต่ำกว่าประมาณ สิบจุดหก ถ้าต่ำกว่า สิบจุดหก แสดงว่าสามที่ขึ้นมาเยอะอาจจะเริ่มจบลาพักสี่จะ ต่อไปจะไม่ค่อยได้ขึ้นละนะครับอืมอาจต้องเป็นจุด มอนิเตอร์ด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่มีจะเล่นตามน้ำก็ดูบริเวณนี้ส่วนใคร มีอยู่แบ่งขายไปแล้วยังไม่หมดนะครับก็ สิบจุดเจ็ด โดยเฉพาะ สิบจุดสี่ ต่ำกว่าไม่ค่อยดีแล้วนะครับ ส่วนตัวอื่นๆก็จะมี อ่าอะไรอะทีโม่ก็ยังได้นะผมว่ายังได้สามบาทตรงนี้แหละ ครับ จะขึ้นไม่ขึ้นห้าปิดประมาณสามแค่สามจุดห้าได้นะครับแล้วก็ สองจุดเก้าศูนย์ ต่ำกว่า cut loss เอ ที พี สามสิบ ก็ถือไว้ก่อนนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง ต่ำกว่าไม่ดีนะครับ ตัว พวกฟงนะครับ ห้าจุดหนึ่ง อาจจะเริ่มล็อก profit แล้วนะนะครับถ้าต่ำกว่าแล้วจะไม่ขึ้นเลยจะเป็นที่ปรับขึ้นมาแค่ เป็นขึ้นหลอกอะไรก็ตามเป็น X หรือ something สักอย่างเนี่ยก็คือถ้าหลุด สี่จุดเก้า ห้า บาทไม่ค่อยดีนะครับ ส่วนตัว เอ แอล ที นะ เอ แอล ที ถ้าจะซื้ออีกครั้งหนึ่งรอก่อนนะครับ รับประมาณ เก้าจุดแปด ได้เปรียบนะครับแล้วก็ไปคัด เก้าจุดสี่ เหมือนเดิมนะใครมีถ้ายังถือต่อก็ นั่นแหละครับนะครับต่ำกว่า เก้าจุดสี่ ไม่ค่อยดี ด้านของตัว ซีรีส์ เอช หนึ่งเจ็ด นะครับสัญญา future ตอนนี้เก้าแปดศูนย์ถ้าใคร short เออใคร cut loss ไปแล้ว cut ไปนะครับ ถูกละมันต้องถูกละอืม cut ไปก่อนนะครับเพราะว่า เพื่อความปลอดภัยนะครับ ถ้าจะเปิดใหม่ผมก็จะเป็น short นะแต่ผมให้ให้มอนิเตอร์กรอบล่างไว้ก่อน ถ้าเริ่มต่ำกว่าจะจะมีความมั่นใจมากขึ้นว่ามันจะเริ่ม ชะลอตัวอ่อนตัวลงมาแล้วก็คือ ต่ำกว่าเก้าเจ็ดแปดผมให้เปิด short นะครับตอนนี้ยังไม่ต่ำกว่าอย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ แล้วสมมติมันต่ำกว่าเก้าเจ็ดแปดแล้วมันพลิกกลับขึ้นมาใหม่นะครับให้กรอบบนเก้าแปด เก้าแปดสามสูงกว่า cut loss ก็จะขาดทุนไม่เยอะก็น่า bet เหมือนเดิมนะครับคืออ่าสมมติเปิดเปิดเก้าเจ็ดเจ็ดแล้วกันนะเก้าเจ็ดเจ็ดแล้วมันสูงกว่าเก้าแปดสาม เก้าเจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ แปดเอ็ด แปดสอง แปดสาม หกจุด หกถึงเจ็ดจุดโอเค ก็ยังรับได้นะครับ
ค่ะ
ด้านของ ทองคำนะครับทองคำ ก็เป็น Open Long นะครับจาก cut loss ก็คือต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย เหรียญนะครับภาพจะเปลี่ยน ตอนนี้ใจเย็นเดี๋ยวรอย่อมาก่อนนะครับ รอย่อลงมาประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสิบ หรือว่าต่ำกว่าเล็กน้อยอะนะครับค่อยเปิด Open Long แล้วก็ด้านบนแนวต้านของ ของ Spot Gold นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ถัดไป หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ครับ
ค่ะ โอ้ ครบถ้วนนะคะคุณอ๋อง เยี่ยมมากเลยนะคะ
ครับเออมีการบินไทยที่การบินไทยที่ซื้อไปตอนเช้า
อ๋ออัปเดตการบินไทยค่ะ
ครับก็ได้อยู่ที่ถือถือได้อยู่ครับก็ซื้อเพิ่มได้เลยด้วยซ้ำไปนะครับตรงเนี้ย เหมือนเดิม ยี่สิบสองจุดเจ็ด ต่ำกว่า cut loss ครับ
ไทยถือได้นะคะ
อืมเห็นสามตัวเริ่มมาแล้วกลุ่มสายการบินนะ เอ เอ วีบี
อืม
เอ นะครับการบินไทย
ค่ะ
และตัวนี้ผมมองไม่กลัวตลาดนะตลาดลงผมว่าไม่ค่อยลง
ค่ะ โอเค
ครับ อืม
ได้ครบถ้วนนะคะคุณอ๋องขอบคุณมากนะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ